สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ FC ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชาแล้วก็พริกสด ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะมาดูกันเลยค่ะผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ FC ค่ะดูนะคะน้ำมันร้อนแล้วใส่ผักคันจองลงไปเลยค่ะ จวดเลยค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ FC ค่ะ ผัดผักคันจองให้สลดค่ะ เที่ยงจะครึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ผัดผักคันจองนี่เราต้องผัดไฟแรงๆนะคะ ผัดไฟแรงๆเลยค่ะนี่ค่ะ ปั๊บ ผัดผักคันจองแคบหมู นี่ค่ะ ผักคันจองเราสลดประมาณนี้ค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกสด หั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวไปครึ่งหนึ่งก่อน เอาไว้โรยหน้าอีกครึ่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ ดูผัดผักคันจอง แคบหมูค่ะ FC ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะหอมๆแซ่บๆไฟแรงๆสักหน่อยนึง นี่ค่ะ ผัดเต็มกระทะเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ผัดให้พ่อทานร้อนๆข้าวเที่ยงมื้อเที่ยงค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ใส่แคบหมูลงไปค่ะ ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมู โรยแคบหมูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราโรยแคบหมูลงไปปั๊บ เราปิดไฟทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปิดไฟ ใส่ถาดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เต็มถาดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ